รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ออลนิว อีซูซุ เอ็กซ์ซีรีส์ ท้าทายทุกลิมิต สุดขีดสไตล์เอ็กซ์
ผ้าเบรกเบนดิกซ์
สวัสดีค่ะก็มาพบเราสองคนนะคะคุณผู้ชมเหมือนเดิมเลยในรายการ
สวัสดีค่ะ Motor Running ค่ะ ก็จะเจอหน้าเราแบบนี้ทุกวันพฤหัสบดีค่ะ ตั้งแต่ 5 ทุ่มเป็นต้นไปค่ะ
ใช่ค่ะ แล้วก็ช่วงแรกของรายการนะคะ
ค่ะ
ก็จะเป็นช่วง Text Time นั่นเองค่ะ ค่ะ Text Time วันนี้นะคะ ก็ยังคงเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับรถยนต์พลังงานไฟฟ้าค่ะ อย่าง Alpha Motor Corporation ค่ะ สตาร์ทอัพผู้ผลิตรถยนต์พลังงานไฟฟ้าจาก เออร์ไวน์ แคลิฟอร์เนีย ก็ได้ทำการเผยโฉมรถคูเป้พลังงานไฟฟ้าแบบแบตเตอรี่ทรงย้อนยุค Alpha S ซึ่งว่าเขามีแผนที่จะเปิดตัวอย่างเป็นทางการในช่วงปีนี้นั่นเองค่ะ อย่างไรก็ตามค่ะ S นั้นก็เป็นเพียงรถหนึ่งใน 2 รุ่นที่ Alpha นั้นเตรียมจะทำตลาดในอนาคตอันใกล้ โดยรถไฟฟ้าอีกหนึ่งรุ่นนะคะ ที่พวกเขาเตรียมเปิดตัวนั่นก็คือ Alpha Icon รถอเนกประสงค์ในกลุ่มรถเพื่อการพาณิชย์ ที่สามารถดัดแปลงให้เหมาะสมกับแต่ธุรกิจ ไม่ว่าจะเป็นรถแวน SUV หรือว่ารถบรรทุก จุดเด่นก็คือแพลตฟอร์ม AMP ค่ะ Automobile Modular Platform ซึ่งเป็นแพลตฟอร์มการผลิตรถแบบสเก็ตบอร์ดที่มีความยืดหยุ่นสูง และ COM หรือว่าโครงสร้างแบบ modular สำหรับดัดแปลงตัวรถ และก็รองรับการติดตั้งเทคโนโลยี Self Driving ด้วย
ในเบื้องต้นโครงสร้าง COM ของพวกเขานะคะ จะแยกเป็น 3 กลุ่มด้วยกันค่ะ ประกอบด้วย COM1 หรือ Commercial Mobility ค่ะ สามารถดัดแปลงเป็นรถบัสหรือรถบรรทุกได้ตั้งแต่กลุ่ม Medium Duty และก็ Heavy Duty 2 นะคะ COM2 ค่ะ หรือ Communal Mobility สำหรับดัดแปลงเป็นรถแวนหรือรถพาณิชย์อเนกประสงค์ค่ะ และก็ 3 ค่ะ COM3 หรือ Computed Mobility ค่ะ ซึ่งเป็นโมดูลการติดตั้งชุดระบบขับเคลื่อนอัตโนมัติ สำหรับ Alpha S นะคะ ข้อมูลตัวรถเท่าที่ Alpha ระบุไว้ในเว็บไซต์ S นะคะ เป็นรถคูเป้ที่มากับความยาว 4,180 มิลลิเมตร กว้าง 1,886 มิลลิเมตร และก็สูง 1,450 มิลลิเมตรค่ะ น้ำหนักตัวรถก็จะอยู่ที่ประมาณ 1,632 กิโลกรัม รุ่นพื้นฐานนะคะ ติดตั้งล้อขนาด 16 นิ้ว และก็มีออปชั่นเป็นล้อขนาด 18 นิ้ว ขนาดตัวโดยรวมใกล้เคียงกับรถในกลุ่ม Subcompact ค่ะ เช่น Hyundai i20 หรือ Suzuki Swift เป็นต้นค่ะ
ค่ะห้องโดยสารนะคะก็เป็นแบบ 2 ประตู 2 ที่นั่งค่ะ มีพื้นที่เก็บสัมภาระหลังเบาะให้ประมาณ 396 ลิตร การออกแบบนั้นเน้นความเรียบง่ายสไตล์มินิมอลค่ะ อุปกรณ์มาตรฐานก็มีเพียงพวงมาลัย 3 ก้าน ท้ายตัดทรงสปอร์ต เบาะทรง bucket คั่นกลางด้วย center console ทรงยาวค่ะ และก็มีจอ ultra widescreen สำหรับแสดงผลระบบ Infotainment จัดวางแบบลอยตัว ในส่วนของชุดระบบขับเคลื่อนนะคะ ก็ไม่ได้มีรายละเอียดทางเทคนิคให้ไว้ แต่ว่า Alpha ก็ระบุว่า S นั้นเนี่ยเป็นรถขับเคลื่อนล้อหลังอัตราเร่งอยู่ที่ 0-96 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภายใน 6 วินาที ระยะทางในการวิ่งนั้นมากกว่า 402 กิโลเมตรต่อการชาร์จ 1 ครั้ง และก็มีระบบ recharge ที่รองรับไฟแรงดันสูงสำหรับโหมดชาร์จเร็วอีกด้วย นี่ก็ต้องบอกว่าเป็น How Tech Time นะคะ วันนี้ที่เราเอามาฝากกันก็ยังคงหนีไม่พ้นสำหรับรถยนต์พลังงานไฟฟ้านั่นเองค่ะแนน
ใช่ค่ะ แต่ว่าตอนนี้นะคะ ไปพักชมโฆษณากันก่อนสักครู่ค่ะ แล้วเดี๋ยวมาพบกับเราต่อช่วงหน้าค่ะ
ผ้าเบรกเบนดิก
ค่ะ ก็มาอยู่กับเราสองคนกันต่อนะคะ ในช่วงของ Trip Drive ค่ะ
ทริปไดค่ะ
Trip Drive สัปดาห์นี้นะคะ พี่แหม่มจะพาไปทดลองขับรถยนต์รุ่นใดแล้วก็ที่ไหนนะคะ ไปติดตามชมพร้อมกันกับเราตอนนี้ได้เลยค่ะ
เดี๋ยวแหม่มจะพามาสัมผัสกับตัวนี้เราเรียกว่าดาวลูกไก่นะจ๊ะ ว่าทดสอบแล้วรถจะมีสมรรถนะขนาดไหน แล้วก็ตัวนี้มีตัวพิเศษตัวหนึ่งคือโหมดเรื่องของการขับสไตล์ออฟโรดนั่นคือ X Mode มาติดตามกันแบบแล้วก็พร้อมกันเลยทดลองขับด้วยกันเลย
เรามาดูการทำงานของรถขับเคลื่อน4ล้อด้วยเจ้า Subaru Forester ซึ่งเป็นแบบ All Wheel Drive ค่ะ นั่นคือการขับเคลื่อน4ล้อตลอดเวลาหรือ On Time คันนี้นะคะเป็นตัวท็อปเลยค่ะ เรียกว่าเป็นแพลตฟอร์ม Subaru Global Platform เครื่องยนต์เนี่ยเบนซินบ็อกเซอร์ 4 สูบขนาด 2.0 ลิตรค่ะ กำลังให้อยู่ที่ 156 แรงม้า กับเกียร์อัตโนมัติ CVT 7 สปีดนะคะ การทดลองขับครั้งนี้นะคะ จะมีพี่ต้นเป็นผู้ขับขี่ให้กับเรา ลุยกัน 5 สถานี เรามาเข้าระบบ X Mode นะคะ จะมีให้เลือก 2 แบบนั่นคือ Snow Dirt เหมาะกับทางฝุ่นทางขรุขระระดับหนึ่งนะคะ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือ Snow Mud ค่ะ เหมาะกับทางโคลนทางขรุขระเรียกว่าสไตล์ออฟโรดหนักๆเลย แต่สนามนี้นะคะแหม่มจะเลือกที่ Snow Dirt ก็พอค่ะ สถานีแรกนะคะ มองไปเห็นเลยค่ะ เป็นรางล้อเลื่อนนะคะ และจะมีฝั่งซ้ายซึ่งเป็น roller ทั้งแถบเลยค่ะ ซึ่งจุดนี้นะคะเป็นการจำลองว่าเราลุยโคลนนะคะ แล้วกรณีที่ 3 ล้อค้างอยู่ และเหลือล้อเดียวอยู่บนพื้น ด้วยระบบนะคะ จะทำให้เราขับผ่านไปได้อย่างง่ายดาย ต่อด้วยสถานีถัดมานะคะ ซึ่งจะเป็นแบบเนินเอียงแบบคางหมู เอียงซ้ายและขวาและก็ลาดชันด้วย หากขับแบบ2ล้อปกติบอกได้เลยว่ามีอาการลื่นไหลแน่ๆ เรามาต่อสถานีนี้เลยนะคะ เขาจำลองว่าเป็นทางที่เราจะเจอก้อนหิน และเป็นเนินสลับด้วย ซึ่งจะบอกว่าตรงนี้ด้วยระบบ S Mode ผ่านไปด้วยดีเช่นเดิมค่ะ จากนั้นนะคะเรามาต่อที่สถานีทางขึ้นลงลาดชันค่ะ หากคุณกลัวความสูงนะคะ อาจจะมีความเสียวหน่อยนะจ๊ะ เพราะว่าทางขึ้นลาดชันนี้นะคะ เรียกว่ามองไม่เห็นทางข้างหน้า เห็นแต่ท้องฟ้าและเมฆเท่านั้น แต่ด้วยมีระบบ EyeSight ค่ะ ดวงตาคู่ที่2ทำให้เราเห็นตัวรถที่หน้าจอว่าทางข้างหน้าเป็นอย่างไร จะทำให้เราควบคุมทิศทางได้ดีเลยค่ะสำหรับการลงลาดชันนะคะ ด้วยระบบจะมีการช่วยควบคุมการลงแบบลาดชัน ด้วยผู้ขับปล่อยเท้าออกจากเบรกและคันเร่งเลยค่ะ ระบบจะควบคุมการลงให้เราอย่างง่ายดาย มาที่สถานีสุดท้ายเลยนะคะ เป็นแบบเนินสลับ หากคุณนึกภาพออกแบบธรรมชาติที่เป็นแบบร่องใหญ่ๆเลยนะทำให้ล้อใดล้อหนึ่งลอยจากพื้น เราก็จะผ่านไปด้วยดีนะคะ กับระบบ S Mode ที่เป็นระบบกระจายกำลังทั้ง 4 ล้อทำให้การเดินเครื่องเป็นอย่างต่อเนื่องค่ะ แล้วทำให้เราควบคุมการขับได้อย่างง่ายดาย
เอาละค่ะคุณผู้ชมคะแหม่มและพี่ต้นเนี่ยให้ข้อมูลได้เต็มที่แล้ว แล้วพี่ต้นเองก็ขับให้ดูเป็นตัวอย่างแล้วนะคะแหม่มย้ำแล้วนะคะว่าคุณต้องใช้ของที่มีอยู่ให้คุ้มค่า ซื้อมาเป็นล้านอย่าใช้อย่างที่พี่ต้นบอก 200,000 บาท
200,000 บาท
อย่าใช้เลยซื้อเลยไม่แหม่มใช้แล้วกัน เดี๋ยวจะใช้คุ้มเลย เอาละเจอกับแหม่มนะคะกับ Motor Running กันได้นะจ๊ะแหม่มมีอะไรที่แบบสนุกสนุกกับการขับรถมาฝากทุกครั้ง วันนี้ขอบคุณพี่ต้นมากเลย
ครับยินดีครับยินดีครับ
จ้าแล้วเจอกันจ้า
ค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับทิปไดในสัปดาห์นี้ค่ะ แต่สัปดาห์หน้านะคะ ก็มาติดตามช่วงทิปไดดีๆแบบนี้กันได้ต่อค่ะ ค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวตอนนี้ไปพักชมโฆษณาก่อนสักครู่ค่ะ ช่วงหน้ากลับมาอัปเดตข่าวสารในช่วง Motor News กันค่ะ
All New Isuzu X Series ท้าทายทุกลิมิตสุดขีดสไตล์ X
ผ้าเบรกเบนดิกซ์
ค่ะก็มาอยู่เราสองคนกันต่อนะคะ ในช่วงของ Motor News นั่นเองค่ะ
Motor News ค่ะ
ก็ต้องบอกว่าจริงๆแล้ววันนี้ก็มีหลายข่าวเหมือนเดิมเลยนะคะ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นทั้งข่าวการเปิดตัวรถยนต์ค่ะ
อาใช่ค่ะ
แล้วก็มีทั้งการสรุปยอดขายของค่ายหนึ่งด้วยนะคะในปีที่แล้วยังมีกิจกรรมอีกหลายกิจกรรมเลยที่เอามาฝากในข่าวนะคะ
ค่ะ
แต่ว่าเดี๋ยวเริ่มที่ข่าวแรกที่แนนแล้วกันค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะก็มาเริ่มที่ข่าวแรกนะคะก็มาจากทางค่าย Isuzu ค่ะหลังจากที่รถอเนกประสงค์รุ่นใหม่หมดนะคะ All New Isuzu Mu X ค่ะสร้างปรากฏการณ์ยอดจองสวนกระแสโควิด -19 แล้วก็เศรษฐกิจชะลอตัวทะลุนะคะทั้งหมด 7,000 คันหลังจากเปิดตัวเพียงเดือนเศษเท่านั้นค่ะ Isuzu นะคะยังคงเดินหน้ารุกตลาดขยายกลุ่มเป้าหมาย All New Isuzu Mu X ด้วยการจับมือ 3 คนดังจาก 3 วงการค่ะคือคุณซีฉัตรประวีตรีชัชวาลวงศ์เจ้าหญิงแห่งวงการไอทีคุณโตศักดิ์สิทธิ์เวชสุภาพรศิลปินชื่อดังและคุณรวิทย์หานอุตสาหะนักธุรกิจและนักสร้างแรงบันดาลใจร่วมสะท้อนความสำเร็จในแบบฉบับของตัวเองตอกย้ำนิยามค่ะเหนือทุกความเชื่อเหนือทุกความสำเร็จค่ะผ่านช่องทางออนไลน์นะคะตั้งแต่ 18 มกราคมนี้ค่ะเป็นต้นไป
ค่ะเดี๋ยวเรามาต่อกันอีกข่าวหนึ่งนะคะ ก็เป็นเรื่องของยอดขายปีที่แล้วค่ะ กับค่าย MG นั่นเอง MG ได้ทำการรายงานผลการดำเนินงานปี 2563 ที่ผ่านมาค่ะ ว่ามียอดขายรวมนะคะ 28,316 คันค่ะ เติบโตขึ้น 7% เมื่อเทียบกับปี 2562 โดยได้แบ่งเป็นยอดขาย MG ZS นั้นสูงถึง 11,013 คัน ตามมาด้วย MG SS และ MG SS PHEV จำนวน 6,008 คัน MG Extender 5,387 คัน MG3 จำนวน 4,856 คัน MG ZS EV และ MG EP จำนวน 826 คัน และก็รุ่นอื่น ๆ นั้น 226 คัน ครองแชมป์ยอดขายรถยนต์ในกลุ่มรถ SUV ด้วยยอดการจำหน่ายรวมสูงถึง 17,819 คัน หรือประมาณเกือบ 1 ใน 4 ของตลาดรถยนต์ในกลุ่ม SUV นั่นเอง และก็ตั้งเป้านะคะ ยอดขายปีนี้นั่นเองนะคะ จะอยู่ที่ 42,000 คัน หรือว่าเติบโตกว่าเดิมขึ้น 40%นอกจากนี้ค่ะ MG ก็ยังคงเป็นผู้นำในตลาดรถยนต์พลังงานไฟฟ้า ด้วยส่วนแบ่งทางการตลาดสูงถึง 88%ด้วยยอดขาย 826 คัน จากยอดขายรวมทั้งหมด 939 คัน MG ยังคงมุ่งพัฒนาและก็นำเสนอสิ่งที่ดียิ่งขึ้นสำหรับลูกค้า สังคมและสิ่งแวดล้อม ภายใต้ปรัชญา Passion to be better ค่ะ โดยมีแผนแนะนำรถยนต์รุ่นใหม่ออกสู่ตลาด พร้อมกับการตั้งเป้าการขยายโชว์รูมและศูนย์บริการมาตรฐานเป็น 170 แห่ง ภายในปี 2564 และก็ตั้งเป้าหมายในการตั้งสถานี MG Supercharge เพิ่มอีก 500 จุด เพื่อที่จะสร้างความมั่นใจในการใช้รถยนต์พลังงานไฟฟ้า และก็กระตุ้นการเร่งสร้างโครงสร้างพื้นฐานสำหรับรถยนต์พลังงานไฟฟ้าอย่างครอบคลุม ให้เกิดสังคมยานยนต์ไฟฟ้าในประเทศไทยที่สมบูรณ์แบบที่สุดค่ะ
ค่ะแล้วก็มาที่ข่าวต่อไปนะคะ บริษัท Toyota Daihatsu Engineering and Manufacturing ค่ะ เปิดตัวศูนย์โตโยต้าเพื่อสนับสนุนกิจกรรมทางสังคม โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อสร้างประโยชน์ต่อชุมชนและก็สังคมโดยรอบค่ะ ผ่านการถ่ายทอดองค์ความรู้ของระบบการผลิตแบบโตโยต้าหรือ Toyota Production System ค่ะ ที่รู้จักกันในนาม TPS คือหลักการพื้นฐานของโตโยต้าที่ใช้ในการบริหารจัดการ เกิดขึ้นจากระบบควบคุมการผลิตขององค์กร ซึ่งมุ่งกำจัดความสูญเปล่า และก็ยังมีบทบาทสำคัญในการพัฒนาความสามารถขององค์กร โดยโครงการแรกนะคะที่ทางศูนย์โตโยต้าได้เข้าให้การสนับสนุนนั่นก็คือ โรงพยาบาลบางบ่อจังหวัดสมุทรปราการ โดยมีเป้าหมายลดระยะเวลารอคอยให้กับคนไข้บนพื้นฐานของแนวคิดการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ซึ่งได้ตั้งคณะทำงานร่วมระหว่างโรงพยาบาลบางบ่อ และศูนย์โตโยต้าเพื่อสนับสนุนกิจกรรมทางสังคม เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพให้กับระบบจัดยาตามใบสั่งของแพทย์ และตามหลักการ just in time หรือการส่งมอบแบบทันเวลาพอดี ซึ่งผลลัพธ์ที่ได้คือระยะเวลาเฉลี่ยที่คนไข้ต้องรอคอยเพื่อรับยาลดลง จาก 75 นาทีเหลือเพียง 30 นาที หรือเท่ากับประสิทธิภาพที่เพิ่มขึ้น 60% ช่วยลดเวลาที่คนไข้ต้องอยู่ในโรงพยาบาล และเพิ่มความอุ่นใจให้กับคนไข้ได้ในอีกทางหนึ่ง นอกจากนี้นะคะ ในเดือนพฤศจิกายนปี 2563 ศูนย์โตโยต้าได้ต่อยอดขยายโครงการ ด้วยการเริ่มต้นความร่วมมือกับสถาบันการแพทย์จักรีนฤบดินทร์ซึ่งในอนาคตศูนย์โตโยต้าเพื่อสนับสนุนกิจกรรมทางสังคม มีแผนส่งเสริมให้บุคลากรภายในบริษัทที่มีความรู้ ความเชี่ยวชาญและเข้าใจหลักการของระบบ TPS เพื่อสนับสนุนและต่อยอดกิจกรรมเพื่อสังคมในภูมิภาคเอเชียค่ะ
ค่ะเดี๋ยวเรามาต่อกันที่ข่าวเปิดตัวรถยนต์ใหม่ในปีนี้ดีกว่าค่ะ กับค่าย BMW ค่ะ BMW เปิดตัว BMW Series 5 ใหม่ Generation ที่ 7 ใน 3 รุ่นย่อยค่ะ ได้แก่ BMW 520d M Sport BMW 530e Elite และก็ BMW 530e M Sport ในรูปแบบเครื่องยนต์ดีเซล และก็ Plug-in Hybrid ซึ่งทั้ง 3 รุ่นนี้นะคะ มาในดีไซน์โฉมใหม่ตลอดคัน ด้วยคอนเซปต์เปิดตัวที่แตกต่างไปจากทุกครั้ง ก็คือ Change the way you lead, lead the way you change นั่นเอง มาพร้อมกับกระจังหน้าทรงไตคู่ที่มีขนาดใหญ่ขึ้น 20%ในรูปทรงแปดเหลี่ยมแบบใหม่ ไฟหน้า Adaptive LED ไฟท้าย LED รูปตัว L ชุดแต่งเป็น M Aerodynamics และล้ออัลลอย M น้ำหนักเบา ลาย Double Spoke ขนาด 18 นิ้ว สำหรับรุ่น 530e M Sport นะคะ ล้ออัลลอย M น้ำหนักเบาแบบสลับสีขนาด 19 นิ้ว เครื่องยนต์สันดาปภายในนะคะ และระบบ Plug-in Hybrid พร้อมเทคโนโลยี BMW Twin Power Turbo ใหม่ล่าสุด โดยเครื่องยนต์ดีเซล 4 สูบใน BMW 520d M Sport ส่งพละกำลังสูงสุด 190 แรงม้า BMW 530e Elite และก็ 530e M Sport มาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซิน 4 สูบ 184 แรงม้า ทำงานร่วมกันกับมอเตอร์ไฟฟ้าในระบบขับเคลื่อน Plug-in Hybrid ส่งกำลังรวมสูงสุด 292 แรงม้า และก็สามารถเพิ่มกำลังส่งในการเร่งความเร็วได้มากยิ่งขึ้นด้วยระบบ Extra Boost ซึ่งจะปลดปล่อยพละกำลังเสริมมากถึง 40 แรงม้า ภายในเวลาเพียงแค่ 10 วินาที เมื่อขับขี่ในโหมดสปอร์ต จึงสามารถโลดแล่นจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรได้ภายใน 5.9 วินาที ทำความเร็วสูงสุดที่ 235 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภายในห้องโดยสารค่ะ ก็จะมีการตกแต่งด้วยวัสดุพรีเมียม และก็งานฝีมือสุดประณีต จากช่างผู้เชี่ยวชาญ เบาะหนังแท้ดาโกต้า ระบบความบันเทิง และก็การสื่อสารทันสมัย พร้อมเทคโนโลยีช่วยเหลือผู้ขับขี่ใน BMW Series 5 ใหม่นี้ จะช่วยเหลือการขับขี่ในสภาวะที่หลากหลาย พร้อมกับปูทางสู่เทคโนโลยีการขับขี่อัตโนมัติ และก็ฟีเจอร์ที่จะช่วยอำนวยความสะดวก และก็ความปลอดภัยต่างๆ ในสภาวะต่างๆ อีกด้วย
ค่ะแล้วก็มาต่อกันที่ข่าวต่อไปนะคะ Great Wall Motor ค่ะ ประกาศยอดขายรถยนต์ทั่วโลกในปี 2563 จำนวนรวมค่ะอยู่ที่ 1,111,598 คัน เติบโตขึ้น 4.8%ค่ะ เมื่อเทียบกับปีที่ผ่านมา สร้างปรากฏการณ์แบรนด์รถยนต์ที่มียอดขายเกิน 1 ล้านคันค่ะ ติดต่อกันเป็นปีที่ 5 เผยยอดรวมทั้งปีนะคะ ทะลุเป้าที่ 109%นำทัพโดย 4 แบรนด์หลักค่ะ Haval มียอดขายจำนวนรวมอยู่ที่ 750,228 คัน นำทัพโดย 4 แบรนด์หลักค่ะ Haval มียอดขายจำนวนรวมอยู่ที่ 750,228 คัน นำโดยรุ่นเรือธงอย่าง Haval H6 Great Wall Motor Power รถกระบะของ Great Wall Motor นะคะ กวาดยอดขายรวมถึง 225,002 คัน เพิ่มขึ้น 51.2%จากปีก่อน รถไฟฟ้าภายใต้แบรนด์ ORA มียอดขายรวม 56,261 คัน เติบโตพุ่งสูงถึง 380.4%เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันในปีก่อน นำโดยรุ่นยอดนิยมอย่าง ORA Black Cat และ Wey แบรนด์รถ SUV ระดับ Luxury ของ Great Wall Motor รวม 78,500 คัน พร้อมประกาศเดินหน้าพัฒนาเทคโนโลยี พร้อมขยายตลาดรถยนต์ในหลายประเทศทั่วโลกภายใต้กลยุทธ์โลกาภิวัตน์ โดยมีประเทศไทยเป็นฐานการผลิตและการตลาดที่สำคัญของภูมิภาคอาเซียน
ค่ะเดี๋ยวเรามาต่อกันที่ข่าวสุดท้ายของวันนี้ค่ะที่เราเอามาฝากนะคะ นั่นก็คือโรลส์รอยค่ะ ได้ทำการเปิดตัวภาพยนตร์ตอนล่าสุดของซีรีส์ Inspiring Greatness ค่ะ เป็นภาพยนตร์ซีรีส์ที่นำเสนอเรื่องราวของบุคคลที่อยู่จุดสูงสุดของอาชีพในแต่ละสาขา ที่มีความทุ่มเท กล้าหาญมุ่งมั่น และก็มีวิสัยทัศน์ จะถ่ายทอดเรื่องราวผ่านบทสัมภาษณ์ในรูปแบบผลงานภาพยนตร์ซีรีส์ ภาพยนตร์ตอนล่าสุดนะคะของชุดซีรีส์ Inspiring Greatness ก็จะว่าด้วยเรื่องราวของนักไวโอลินคลาสสิกค่ะ ชาลีเซียม ที่ถ่ายทอดความท้าทายทั้งทางด้านร่างกายแล้วก็จิตใจ ในการบรรเลงบทเพลงหลายบทที่มีชื่อเสียงมากที่สุดเท่าที่เคยถูกประพันธ์ขึ้นมา โดยจะต้องอาศัยเทคนิคและก็ความเชี่ยวชาญทางดนตรี ตลอดจนพลังในการถ่ายทอดอารมณ์ออกมาด้วยนะคะ ก็ต้องบอกว่าอันนี้เป็นข่าวสุดท้ายค่ะ ที่เอามาฝากในสัปดาห์นี้นั่นเอง จริงๆแล้ว สัปดาห์นี้ก็มีหลากหลายข่าวสารเลยนะคะ
ค่ะ
ทั้งการเปิดตัวรถยนต์นะคะ แล้วก็การสรุปผลของปีที่แล้วนะคะ ของค่าย MG นั่นเองค่ะ
ใช่ค่ะ แต่ว่าตอนนี้นะคะ ก็มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการเรากันแล้วค่ะ ก่อนจะจากกันไปนะคะ ก็สามารถติดตามพวกเราได้ 3 ช่องทางเช่นเคยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทางเว็บไซต์ Facebook Fanpage หรือว่า YouTube Channel ค่ะ รายละเอียดก็จะเป็นตามที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนี้เลยค่ะ
ค่ะวันนี้หมดเวลาของเราสองคนแล้วพวกเราสองคนได้ใหม่ในสัปดาห์หน้า
สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะ
สวัสดีค่ะ